โดยตัวเธอเดินทางดูแลนักเรียนคนด้วยตัวเอง เปรียบดังได้ดูแลลูกตัวเอง จะเป็นที่ไว้วางใจจากนักเรียนและผู้ปกครองที่บอกต่อกันมาเป็นเวลายาวนานกว่า 15 ปี ถ้าพวกเราอยากให้ลูกหลานได้เรียนภาษาอังกฤษในระดับที่ใช้สื่อสารได้จริง และสามารถให้เป็นเครื่องมือนำพาไปสู่ความสำเร็จระดับโลกที่ใช้ภาษาอังกฤษมากกว่า 80% ได้ ต้องรู้จักกับเธอคนนี้ ผู้ก่อตั้งลิลี่พัชรวรรณไว้ค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ อย่างที่ทราบเนาะลี่มีประสบการณ์จากประเทศออสเตรเลียมาระดับหนึ่งพอกลับมาในช่วงแรกก็ได้มีโอกาสไปสอนที่โรงเรียนเอกชนหลายโรงเรียนนะคะ แล้วก็เห็นถึงปัญหาเนาะที่ว่าทำไมเด็กไทยยังใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้เนาะเราก็เลยเป็นแรงบันดาลใจในการเปิดโรงเรียนนะคะแล้วก็ได้ไปขออนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เพื่อเปิดโรงเรียนนะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ 17 ปีแล้วนะคะ เรารับตั้งแต่เด็กขวบครึ่งนะคะ จนถึงระดับองค์กรนะคะ เป็นการสอนพัฒนาองค์กรด้วยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเราเน้นการเรียนการสอนผ่านกิจกรรม โดยที่เรามีโครงการ Study Tour พานักเรียนไปสิงคโปร์แล้วก็ออสเตรเลียนะคะเป็นหลัก อันนี้เป็น LCD นะคะ เราจะรับทริปในช่วงของเมษาหน้าเราเปิดรับแล้วนะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นภายในสิ้นปีนี้ด้วย ถ้าสถาบันไหนสนใจและอยากจะส่งนักเรียนมาในช่วงอายุ 10-17 ปีนะคะ เรายินดีรับนะคะ แล้วก็มีค่าตอบแทนให้ด้วยนะ จุดแข็งของสถาบันเรานะคะ เนื่องจากว่าตัวลี่เองเนี่ยมีประสบการณ์นะคะ ได้เรียนและทำงานที่ออสเตรเลีย สามีก็เป็นคนออสเตรเลีย เพราะฉะนั้นเรามี native connection นะคะ เรารู้จักสถาบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสอนภาษานะคะ หรือเป็นโรงเรียนรัฐบาลหรือเอกชนที่ออสเตรเลียเองนะคะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะมีโอกาสได้ customize โปรแกรมที่เฉพาะแล้วก็ยืดหยุ่นให้กับสถาบันต่างๆ ได้เนาะ อันนี้ก็เลยเป็นจุดแข็งของเราที่ไม่ว่าจะเป็นสถาบันสอนปั่นจักรยานเอง หรือเป็นโรงเรียนดนตรีเอง หรือเป็นโรงเรียนภาษาเองที่มาติดต่อ เราก็สามารถที่จะ tailor made ของเขาได้ การเรียนการสอนเราเน้นกิจกรรม เน้นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเลย แล้วก็การที่ได้เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์หรือทำกิจกรรมร่วมกับเด็กนักเรียนออสเตรเลีย อันนี้เป็นจุดแข็ง นะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่อยู่ร่วมกันเนาะคลาสเรียน อย่างที่บอกค่ะกิจกรรมมันช่วยในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ในเรื่องของ social skill นะคะ problem solving นะคะ critical thinking นอกจากภาษาแล้วเรายังได้หลาย ๆ ทักษะในเวลาเดียวกันค่ะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเล่าเรื่องของสถาบันสอนปั่นจักรยานนะคะ เดิมทีเนี่ยเขาก็มาคุยกับเรา แล้วเขาอยากจะบอกว่าเออเขาอยากพานักเรียนเขาไปแข่งระดับประเทศเนาะระดับชาติอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงดี ก็ได้ติดต่อมา เราก็คุยกับเขา คุยกับโค้ชแล้วก็คุยกับโค้ชที่ออสเตรเลียนะคะ ที่สถาบันสมาคมปั่นจักรยานที่นู่นเนาะก็มาออกแบบโปรแกรมกัน แล้วเราก็เสนอโปรแกรมไปให้เขานะคะ โปรแกรมที่เราเสนอก็คือให้เขาได้ไปให้นักเรียนที่ประเทศไทยเนี่ยได้ไปฝึกกับโค้ชที่ออสเตรเลีย แล้วก็ได้เข้าสนามแข่งขันของเยาวชนที่นู่นด้วยนะคะ ผลตอบรับก็คือพอสถาบันปั่นจักรยานเนี่ยเอาคอร์สนี้ไปเสนอผู้ปกครองเขาก็ตอบรับได้ดีมากเลย เขาชอบที่ว่าโปรแกรมมีทั้งการแข่งมีการฝึกซ้อม แล้วก็การได้เรียนภาษาอังกฤษสถาบันสอนปั่นจักรยานก็ได้ยอดรีวิวจากผู้ปกครองนะคะเพิ่มมากขึ้นด้วยเนาะ ค่ะ แล้วก็ looking for ดรปิยนีนะคะ เจ้าของสถาบัน English Corner นะคะ หรือสถาบันสอนภาษานะคะ ถ้าเพื่อนๆไปคุยกับเจ้าของสถาบันแล้วเขาพูดว่าอยากจัดทริปไปประเทศออสเตรเลียหรือไปต่างประเทศจังเลยนะคะ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี หรืออยากจัดโปรแกรมเพิ่มคุณค่าให้กับนักเรียนของสถาบันนะคะ หรือว่าอยากจะให้นักเรียนไปซัมเมอร์แต่ไม่รู้จัก agent ไหนดี ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนาะเดี๋ยวนี้การแข่งขันทางธุรกิจค่อนข้างสูงนะคะ ก็ทางหลาย ๆ สถาบันก็เพิ่มช่องทางในการที่จะเพิ่มโปรแกรมให้กับสถาบันเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราได้ยินเขาพูดแบบนั้นเราก็ถามเขาได้เลยค่ะว่าสถาบันมีซัมเมอร์บ้างหรือยัง เคยไปประเทศไหนมาบ้างแล้ว หรือมี agent ที่ทำให้อยู่หรือเปล่า มีเพื่อนชื่อลี่นะคะ สามีเขาลี่เนี่ยเขาทำ study tour เนาะ แล้วมีความเชี่ยวชาญมากเลย สามารถที่จะพูดคุยกับน้องได้เขาอาจจะให้ความแนะนำได้ อาจจะไม่ต้องจัดกันครั้งแรกเราอาจจะมาคุยกันได้ว่าเราช่วยสนับสนุนอะไรได้บ้าง misconception ก็คือบางที่บางสถาบันที่เราไปเขาอาจจะบอกว่าเขามี agent อยู่แล้ว เขาไม่อยากจะเอา agent เพิ่มจริง ๆ แล้ว ถ้าเขามี agent อยู่แล้วดีนะคะเราก็ถามเขาได้เลยว่าไม่ทราบว่า agent ที่มีอยู่แล้วเนี่ยส่งที่ไหนบ้าง เพราะว่าแต่ละ agent จะมี connection โรงเรียนต่างๆ กัน มันเป็นการเพิ่มช่องทางนะคะ ให้กับลูกค้าได้มากขึ้นเนาะ ค่ะ แล้วก็ถามว่าถ้าแก agent แล้วส่ง agent แล้วเราได้อะไร สถาบันจะได้ค่าแนะนำนะคะจากตัวสถาบันลี่เองเนาะจะมีค่าแนะนำให้ หรือเราสามารถที่จะ tailor make แล้วให้เขาไปขายอย่างสถาบันสอนปั่นจักรยานให้เขาไปขายลูกค้าเขาได้ เขาก็จะไปทำ marketing แล้วเขาก็รวมบวก cost อะไรไปได้เลย เราก็ทำได้สองแบบ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใครอยากรู้จักธุรกิจลี่ขอเชิญ One to One นะคะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>